สวัสดีจ้าทุกคน แม่ผู้ใหญ่ก็ได้เดินทางมาถึงโรงงานแล้วเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ บัดนี้ฮะ แม่ผู้ใหญ่ก็สิพาทุกคนนี่เข้าไปตรวจงานในโรงงานเด้อว่าเครื่องจักรเป็นแนวใดพี่น้อง ยังเดินปกติอยู่หรือบ่ หรือว่าเป็นแนวใด อ้าว ไปเบิ่งเครื่องแรกเลยพี่น้อง เป็นแนวใดนี่ คือเห็นช่างเพิ่นอันยืนซ่อมอยู่นี่ เป็นแนวใดเนาะ บัดนี้เอามาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันพี่น้อง บัดนี้ฮะ อันนี้ อ้าว เครื่องแรก อันนี้เครื่องนี้ตีพาร์ทรถยนต์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ช่างยังยืนซ่อมอยู่แม่ ช่างยังยืนซ่อมอยู่จ้าแม่จ๋า มาดูเครื่องต่อไปจ้า บัดนี้ฮะ เฮ็ดได้ใดดอก บัดนี้คือจอดหลายแต่เครื่องโรงงานข่อย เครื่องรีดก็ยังเสียอยู่พี่น้อง ยังบ่เปิดเลย โอ้ย เฮ็ดได้ใดเนาะบัดนี้เนาะ เฮ็ดได้ใดเนาะ บัดนี้เนาะ บัดนี้แนวใดเนาะ บัดนี้ เอามาเบิ่งเครื่องต่อไปแม่ บัดนี้ เครื่องนี้เป็นเครื่องตีสกรูค่ะทุกคนค่ะ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องตีสกรูจ้า อ่ะ เครื่องนี้เดินปกติค่ะ อ่ะ ผ่าน เครื่องนี้ผ่าน เดินได้ปกติค่ะ เครื่องนี้ไม่เสียจ้ะแม่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องต่อไปค่ะ ทีนี้ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ตีสแตนเลสนะทุกคนคะ จะเป็นน็อตไอใช้เกี่ยวกับรถมอไซค์จ้า อ่ะ ทุกคนมาดูกันค่ะ สวยหรูเลยเด้อแม่เด้อ เดินได้ไหม อ่ะ เครื่องนี้ก็เดินได้ปกติจ้า อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ดูกัน ดูตัวน็อตกันค่ะ ว่าหน้าตาน็อตเป็นยังไงคะทุกคนค่ะ งงไหมคะทุกคน จากลวดที่เป็นเส้นๆ ก็ออกมาเป็นตัวน็อตแบบนี้ ทุกคนงงไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นมาดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไงกัน อ่ะ นี่เดสันพี่น้อง บัดนี้ ไทยผสมลาวเด้อพี่น้องเด้อ เพจเนี่ย เขาจะรู้ค่ะ พูดไทยผสมลาวไปเลยจ้ะแม่ ตรวจงานเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทีเนี้ย เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจรอบเช้าค่ะ มาถึงโรงงานต้องเดินตรวจที่โรงงานก่อนค่ะ ว่าเครื่องจักรเป็นยังไง ต่อไปก็จะไปทำงานที่ออฟฟิศเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ